โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
กระเด็นนะไม่ใช่
โอ้
อย่าให้มันกระเด็นสิ
ค่ะวันนี้แม่เกศน้องบัวแล้วก็พ่อพงษ์นะคะ จะมาชวนทุกคน
พ่อ อันนั้น
บริหารกล้ามเนื้อปากโดยใช้หนังยาง
สระว่ายน้ำ
นึกออกกันหรือยังคะว่าจะใช้วิธีไหน ก่อนไปดู กดไลค์ให้ครบ 100 นะคะ เราไปติดตามแม่เกศกับน้องบัวได้ที่ Facebook Fanpage Mommy Bua ค่ะ เลือกสองสีเร็วเอาสีอะไร
เอาสีชมพู
โอเค น้องบัวสี purple กับสีชมพู ของแม่เกศเอาเป็นสี yellow กับ red พ่อพงษ์เอาสีอะไร
สี blue
น้องบัวเอาสีกรีน
แล้วก็ green ของพ่อไง
โอเค ฉะนั้นสีที่เหลืออยู่ก็จะเป็นสี orange
แม่ เดี๋ยวแม่ของน้องบัว
โอเค น้องบัวได้3สีเลย โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มแข่งกันเลย จะเป่าคนแรกนะ พ่อพงษ์พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
ครั้งที่หนึ่ง
โอ้โอ้ย
น้องบัวมีเด็กมาเป่าของพ่อ
มีคนช่วย
สีที่สอง
อาบน้ำนะ
บลู
มาดูนะคะว่าสีที่สองพ่อพงษ์จะไปได้ไกลไหม
อุ้ย
อุ้ย
ชนกันเลย
ชนกันเลยอะคราวนี้เป็นตามแม่เกดนะคะแม่เกดเลือกไว้เป็นสี yellow แล้วก็ red เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าสองสีของแม่เกดจะไปได้ไกลกว่าพ่อพงษ์หรือเปล่า โฮ้ย
ไปไกลเลยเอ้สุดยอด ได้รางวัล
ได้รางวัลไหนรางวัล
นี่ไง
โอ้โห
ได้ชุดว่ายน้ำ
รางวัลเป็นชุดว่ายน้ำชุดนางเงือกแล้วแม่ใส่ได้ไหม
แต่ไม่ได้ตัวเล็ก น้องไว้น้อง
งั้นมาดูสีที่สองค่ะ โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
กระเด็นนะไม่ใช่
โอ้
อย่าให้มันกระเด็นสิ
เป่าใหม่ได้ไหม
ได้
โอเคน้องบัวให้เป่าใหม่ งั้นไม่เก็บเป่าใหม่แล้วนะ
โอเคน้องมาจะพา
โอ๊ย
เอา
ดูนี่
ต้องเป่าแรงๆ
สีชมพูเร็ว น้องบัวเป่าสีม่วงเร็ว อุ้ย อุ้ย อ่ะสีชมพูบ้างสีชมพูไปได้ไกลกว่าแม่ป่ะโอ๊ยแล้วอุ้ยตบมือให้น้องบัวหน่อยเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าของใครจะไปได้ไกลที่สุดค่ะเห็นหรือยัง
ก็เป็นพัดลม
โอ้โห น้องบัวยังเป่าได้ไกลกว่าแม่เกดอีกอ่ะแค่หนังยางก็สามารถเอามาเล่นอะไรได้แล้วพัฒนากล้ามเนื้อปาก แบบนี้เลยวันนี้แม่เกดกับน้องบัวไปแล้วนะบ๊ายบาย